ฝันเห็นดอกสาละ ช่วงนี้ระวังทรัพย์สินจะเสียหาย จะมีแต่คนนำพาโชคลาภมาให้คุณ จะเจอเรื่องขุ่นมัวเสียใจกับสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คาดหวัง หรือหวังไว้แล้วไม่เป็นดังหวัง ความรัก คุณเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ คุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิท และอาจพัฒนาไปเป็นแฟนได้ในอนาคต คนที่คุณแอบชอบอยู่ เขาเริ่มรู้แล้วว่า คุณกำลังแอบชอบเขา ดวงการเงินการงาน อย่าให้ใครยืมเงิน ช่วงนี้โอกาสโดนเชิดเงินสูง ต้องคิดตึกตองให้ดีๆก่อน คนทำงานเป็นลูกจ้างเขาจะถูกสั่งหยุดกระทันหัน หรือเลวร้ายจนกระทั่งเลิกจ้างคุณ ธุรกิจต้องอาศัยผู้ใหญ่คอยเป็นที่ปรึกษา หรือดูแลผลประโยชน์ให้ งานจึงจะไปได้ดี เลขนำโชค 0 1 4 5 9 0 8 8 6 9 3 2 4 8 0 9
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ